โอเค อันนี้เด็ดที่สุด ไม่พูดถึงไม่ได้ หาซื้อยากมาก ผ้ายี่ห้อเนี้ย นิ่มแบบนิ่มไม่ไหว นิ่มแบบถ้าเธอไปจับแล้วเธอจะต้องรักอ่ะไหนลอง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 สิเฮียลองนอนดิกล่อมน้องกล่อมน้อง โอ้โอ้
กล่อมน้องกล่อมน้องกล่อมน้อง
you too big too big ไปเยอะเลยค่ะที่รัก อยากจะให้ดูบรรยากาศหลังสงครามโลกครั้งที่สาม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Happy Mommy Diary แล้ววันนี้นะคะเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก คือเราจะมาแกะข้าวของทั้งหมด เพื่อเตรียมต้อนรับน้องเพนติ้ง เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เพราะว่าของเยอะมากๆ เอาเริ่มสำหรับ item แรกนะคะ ก็คือสิ่งนี้เลย Hanim เซเว่น เอ็กซ์ ก็คือเป็นเครื่องปั๊มนม อันนี้เราได้มาจาก Baby Gift Thailand นะคะ แกะให้ดูก่อน นี่ สวยมากดู มีที่หิ้ว อันนี้เป็นคือเป็นที่ปั๊มนมแบบเป็นซิลิโคนนะคะ อันนี้เป็นซิลิโคน เป็นซิลิโคนที่แบบว่าปั๊มไปด้วยนวดไปด้วยเป็นต้น อ่ะ item ต่อไปคือสิ่งนี้ Gio Pillow Gio Pillow อันเนี้ยมันแบบ made in Korea เลย เป็นหมอนหลุม เป็นหมอนที่แบบเด็กๆใช้แล้วจะหัวไม่แบน อ้าว อันดับต่อไปคือสิ่งนี้ โอ้โห สิ่งนี้คือดิฉันสั่งมาเพื่อให้ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยอุ้มน้องได้แบบน้องคอไม่หัก แขนไม่หลุด คางไม่กระแทกพื้น อันนี้มันคือนวัตกรรมที่เลิศคือมันจะสามารถทำให้แบบเด็กตัวเล็กๆเนี่ย อุ้มน้องได้ อ่ะไหนเฮียซ้อม สมมติว่าพีต้าสมมติน้องเพนติ้งมาแล้วเขาอุ้มน้องสิ อุ้มน้องสิ อ่า อย่างเงี้ยคือน้องก็จะนอนอยู่ตรงนี้ เขาจะจัดท่าให้เรียบร้อยเลย อันดับต่อไปนะคะ ก็คือสิ่งนี้คืออะไรอ่ะ
กระเป๋า
อู้อันนี้คือกระเป๋า mommy bag เลย สวยๆ จุกๆ อันนี้คือดูแล้วว่ามันต้องมีช่องเยอะแน่ๆเลย Baby on board นุ่มมาก กระเป๋าข้างในเยอะมาก คือใส่ของแบบ gadget accessory ได้แบบเต็มที่ อันไหนซ้อมสะพายหนึ่งทาดา ไป ลำดับต่อไปน้องต้นอันไหน หยิบมา โอเค อันนี้เด็ดที่สุด ไม่พูดถึงไม่ได้ หาซื้อยากมาก น้องคือโมบายที่มีความกรุงกริ้งในตัวเอง ไปดูไพ่ขึ้นภาพให้ค่ะ เพราะวีว่าใช้แล้วแบบนี้เลย นี่ อันดับต่อไปนะคะ อันนี้หม่าม้าภูมิใจเสนอมาก แล้วก็มีคนภูมิใจเสนอมากๆ ก็คือทาดา หันหน้าออกหน่อย ยี่ห้ออะไรลูก
เอา
Snow Owl โอเคผ้ายี่ห้อเนี้ย นิ่มแบบนิ่มไม่ไหว นิ่มแบบถ้าเธอไปจับแล้วเธอจะต้องรักเอามามาให้เด็กๆจับว่ามันนิ่มแค่ไหนลูก
โอ้โหอย่างนิ่ม
นิ่มมากโอ้ยแล้วดูดิน้องเกิดมาน้องตัวตัวเล็กแค่นี้จิ๋วหลิวอะจิ๋วหลิวมะดูดิ
อิว
จิ๋วหลิวมากเลยก็อันนี้นะคะเป็นมัสลิน premium bamboo นะคะเป็นใยไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือนิ่มเวอร์นิ่มไม่ไหวนิ่มที่สุดอ่าตัวนี้ได้มาจากปุณทิตาเช่นกันพี่อะไร
โซฟี
พี่โซฟีอันนี้คือมีมาแบบทุกคนมีคนประจำคนละตัวพีต้ารักมากเพตันรักมากของเพนติ้งก็มีตัวใหม่ตัวหนึ่งเหมือนกันอันดับต่อไปอันนี้เลยละกันก็คือสิ่งนี้นะคะ Baby Monitor อันนี้ก็คือโดนแม่วีว่าป้ายยามาเช่นกันนางโฆษณาให้ฟังบ่อยมากเดี๋ยวเราจะไปขอซ้อมใช้ก่อนเลย
ต่อไปอันนี้
โอเค
เราไว้เอา
อันนี้คือฟองน้ำแท้ๆนะคะฟองน้ำก็คือฟองน้ำที่มันเป็นฟองน้ำธรรมชาติเรารู้สึกว่าการใช้ฟองน้ำฟองน้ำธรรมชาติอ่ะมันมันเหมาะมือมากกว่าการใช้ฟองน้ำที่มันเป็นฟองน้ำแบบแข็งๆจริงๆต้องถามป๊าเพราะหนึ่งเดือนแรกดิฉันไม่ได้อาบน้ำให้ลูกเลย
สบาย
<laughs> จำได้อยู่หรือเปล่าการอาบน้ำให้ลูกอะ
มีจริงมีจริง
เออโอเค อันดับถัดไปนะคะก็คือเป้อุ้มจาก Baby K'TAN ก็คืออันเนี้ยเขาจะเป็นการอุ้มแบบแม่รักลูกแบบไม่ใช่ hip seat อ่ะเป็นแบบโกบกอดลูกเอาไว้เดี๋ยวจะลองใช้อีกทีตอนนี้ยังไม่มี baby แต่ว่าให้ดูก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้แบบที่แบบว่าอบกอดอบกอดเอาไว้
ดูเหมือนแฮปปี้ฮอลิเดย์
อันดับต่อไปนะคะ เรกาก้าสองคนนี้ตอนผิวที่แรกเกิดอ่ะก็คือหน้าจะแบบเป็นตุ่มเป็นสิวเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้คือเขาบอกว่าเขาออกแบบมาเพื่อแบบผิวสำหรับเด็กทารกโดยเฉพาะเดี๋ยววันจะไปลองใช้นะคะอันนี้เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงส่วนสิ่งนี้บอกเลยว่าใช้มาตั้งแต่รุ่นพีต้าจนมาถึงเพตันน้องเขาก็คืออาโทไอเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หวานใช้มาตลอดป๊าป๊าชอบแชมพูกับ bath กลิ่นนี้มากมามาก็เลยต้องซื้อมาแล้วอันนี้ก็เป็น soothing gel ส่วนอันนี้เป็นครีมแล้วก็อันนี้เป็นโลชั่นแล้วก็อันนี้เป็น balm ครบเซตนะคะของ
จะแกะอันนี้แล้วนะ
อาโทไอใช้มาตั้งแต่เจ็ด
มาม่าคืออะไร
ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ balm balm เอาไว้ทายุงกัดได้ทาแก้มทารอยแดงก็คือเห็นอะไรที่มันเริ่มดูจะอักเสบแล้วเราก็คือใช้ทันที โอเคอันนี้พี่ตั้นพี่ตั้นอยากแกะมากอันนี้เป็นผ้านุ่มมากเป็นลายแบบพี่นาคน่ารักไหมอันนี้นะคะเป็นปลอกของหมอนกันกรดไหลย้อนยี่ห้อนี่ Dono and Dono นะคะอันนี้ก็คือเหมือนของวีว่าใช้เลยแล้วโอ้ว้าว
ดอน
นี่เวลามามาให้น้องกินนมเสร็จใช่ไหมมามาก็ให้น้องมานอนตรงนี้โอเอโอเอเฮียก็ห่มผ้าให้น้องอ่ะไหนลอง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 สิเฮียลองนอนนี่กล่อมน้องกล่อม
นะขอลองหน่อยนะขอลองก่อน
กล่อมน้องกล่อมน้อง
น้องโอ โอ
กล่อมน้องกล่อมน้องกล่อมน้อง
บอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันให้ความสำคัญอันนี้นะคะได้มาจากปุณทิตาทำมาจากขนแกะแท้ๆคือบอกเลยว่ามันนุ่มมากเดี๋ยวจะใช้แค่อันนี้ที่แบบหวีเบาๆพอให้มันเป็นทรงอันนี้ก็เอาไว้นวดได้แล้วก็มาพร้อมแพ็กเกจจิ้งแบบผ้าดิบแล้วอันนี้ก็หวีผมได้จบบอกเลยว่าอันนี้แม่ชอบมากเพราะว่า
ถ้าดิ
ขนแกะแท้อะแก ลำดับถัดไปนะคะ อันนี้คือ MOMO Rabbit แต่ว่าถามว่าเราอ่ะได้ลองใช้หรือยัง ก็ตอนนี้ก็รีวิวได้แค่ว่ามันมัน packaging น่ารักเนาะ เพราะว่าน้องยังไม่ออกมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากเราได้ลองใช้ ลำดับต่อไปคืออันนี้ค่ะ สิ่งนี้ก็คือเล็งมาตั้งแต่ยังไม่มีลูกเหมือนกัน มันคือกรรไกรตัดเล็บ แล้วก็เป็นเครื่องตะไบเล็บไปด้วยเลยในตัว ก็คือตัดเสร็จปุ๊บตะไบได้เลยอยู่ในชิ้นเดียวกัน อันนี้คือของยี่ห้อ
ต่อไป
Soft Baby ถ้าเรามาถึงชิ้นนี้แล้วนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือต้องเป็นอ่างอาบน้ำแน่นอน ชิ้นนี้คือ murmur นะคะ เราจะใช้คู่กับอ่างอาบน้ำ Softble ที่ไข่ตกไม่แตก ตัวนี้มันจะเป็นช่วยแบบช่วยประคองลูกเวลาอาบน้ำก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบรอง แล้วก็ให้ลูกแบบอาบน้ำให้ลูกได้แบบสบายใจ และนี่นะคะก็คืออ่าง Softble ที่แบบว่าสบายใจมากแม่ใช้แล้วสบายใจมาก เพราะว่ามันแบบมันดึงดังดึงดังมันไข่ตกแล้วก็ไม่แตกด้วย แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวที่มีวัดอุณหภูมิด้วย test แล้วหนึ่ง test ลงมาอาบน้ำแล้วหนึ่งโอ้ baby โอ้ถือสบู่นะลูกลำดับถัดไปก็คือหวานไม่รู้ว่าคนอื่นคิดว่าตาชั่งสำคัญไหมแต่สำหรับหวานนะสำคัญ เพราะว่าทั้งพีต้าและเพต้าน่ะหวานให้นมเต้าล้วน เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่านมที่เขากินเข้าไปอ่ะมันเป็นปริมาณกี่ออนซ์ เพราะว่าที่นมของเราเนี่ยมันไม่มีขีดบอกว่าไอ้ที่กินเข้าไปอ่ะมันคือกี่ออนซ์หวานเลยรู้สึกว่าตาชั่งอ่ะเป็นสิ่งสำคัญ แล้วคนนี้หวานคิดว่าหวานก็จะเลี้ยงไม่ได้แตกต่างจากเดิม เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะมอนิเตอร์ว่าลูกได้รับน้ำนมเต็มที่ไหมจากการที่มีตาชั่งเช่นกันค่ะนี่เฮ้ยสวยจึ้งอ่ะ สวยจึ้งมินิมอลอ่ะไหนลองเปิดซิ
สวยจึ้ง พิน
อือเขายังไม่ได้ใส่ถ่าน หวานก็จะเอาอะไรมาลองหน่อยให้นิ่มๆอะไรเงี้ยแล้วก็วาง baby ลงไป
ปีต้าหลุดแล้ว
ลำดับต่อไป ก็คือ Baby ยู วี ค่ะ หวานเล็งเอาไว้แล้วว่าถ้าเป็นคนที่สามมาหวานจะใช้เครื่องอบ ยู วี ก็คือมันก็จะแห้งเลย แล้วก็เรื่องความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ยิ่งยุคนี้คือไม่มีไม่ได้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็น Baby ยู วี Sterilizer and Dryer นะคะของ Prince and Princess ก็คือเราเลือกรุ่นใหญ่มาเลย เลิศไปเลยค่ะ โชว์ค่ะ ว้าว ว้าว หน้าตาน้องหล่อไหมล่ะ สวยไหมทาดา
ขอดูหน้าขอดูหน้าขอ
มันไม่เห็นมีอะไรข้างใน
น
ดูหน้า
เลย
ี่ข้างใน วางกรวยวางสิ่งของต่างๆ อันดับถัดไปนะคะ ขาดไม่ได้ทิชชู่เปียกก็คือ Tiny Nose ส่งให้สี่ลัง แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นประจำ แล้วคนไหนชอบของโปรดใคร คนไหนพกไปโรงเรียนบ้าง นี่ ใช้กันมาตลอดนะคะ ใช้กันมาทั้งบ้านจากรุ่นสู่รุ่น และกล่องนี้นะคะคือเป็นอุปกรณ์ของมามาแกะเลย มันคือหมอนให้นม คือหวานชอบ หมอนให้นมที่มันแบบล็อกข้างหลังได้ มีที่ใส่มือถืออะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเลือกมาแบบลายดอกไม้สวยงามมาก อืมอย่างนี้นะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้อ่ะด้านนี้ แล้วน้องก็นอนตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือล็อกข้างหลัง มีล็อกได้แบบนี้ แล้วก็มีที่ใส่ของได้ตรงนี้สบายๆ เธอเขาให้ baby you too big Too big ไปเยอะเลยค่ะที่รัก อ๋อ อันนี้จาก B-Box ค่ะ
พี่ป้าระวัง
B-Box นี่ก็เป็นแบรนด์ที่หวานชอบมากๆ เพราะว่าเขาทำหลายอย่างมาก อันนี้ต้องยืนปะ อันนี้ก็คือเป็นผ้านะคะ
สวัสดี สวัสดีสวัสดี
ผ้าเช็ดตัวซึ่งแบบนิ่มมาก มีทุกลายที่โลกนี้พึงมี อันนี้มีฟองน้ำด้วย ฟองน้ำที่แบบพอเวลาแห้งแล้วมันจะแข็ง พอเวลาจุ่มน้ำแล้วมันจะนิ่ม แน่ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว Everything Jingle Bell ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องเริ่มซักแล้ว ใช่โย ตอนนี้ของชิ้นเล็กๆที่เป็นหน้าที่ของมาม่าในการ unbox ได้หมดลงแล้ว เหลือ สาม ชิ้นใหญ่คือ station อาบน้ำที่เป็น station แต่งตัวด้วยอาบน้ำด้วยจาก Snow Owl หนึ่ง แล้วก็มีรถเข็นจากแอฟริกาอีกหนึ่ง แล้วก็มี Rocking Kids ที่เป็นเปไกว โอ เอ โอ เอ มีเสียง white noise แล้วก็เป็น high chair ได้ แล้วก็เป็นโยกเยกได้อีกหนึ่ง ทั้ง สาม ชิ้นใหญ่นี้เดี๋ยวบอยแบนด์เขาจะไปช่วยกันประกอบนะคะ ผายมือไปที่โซนเวทีได้เลยค่ะทาดาดาดา
เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไง นี่ทดสอบทดสอบ ให้น้องนอนให้ตัวนี้เป็นลองเป็นน้องแล้วก็นอน แล้วเนี่ยมันเสียบปลั๊กได้ด้วยนะแล้วมันก็แบบไกวอย่างนี้ได้ด้วยเรียบร้อยโปรเจกต์ high chair โยกได้ อันนี้คือรถเข็นยี่ห้ออาฟริการุ่น Optia Grace Cushion รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับว้าวสวยงามมาก รถเข็นพวกนี้มันก็จะกางง่ายมากประมาณนี้ เบาะตั้งได้นอนได้ตามต้องการรู้ไหมนี่คืออะไร อ่างอาบน้ำไม่ใช่อ่างอย่างเดียวนะ มันเป็นเขาเรียกว่า station อาบน้ำของน้องเลย งามตาดา
และนี่ก็คือ item สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะจากไปในวันนี้ อยากจะให้ดูบรรยากาศหลังสงครามโลกครั้งที่สามว่า กล้องจะแพนไปนะคะ ว่าบรรยากาศของบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ หิวข้าวด้วยครับ
ขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้ว ถ่ายกันตั้งแต่ห้าโมงกว่า
สู้ครับ
อ่ะแต่สุดท้ายก็เสร็จจนได้ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย